มีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาเยอะมากว่าเครื่องปรินเตอร์เก่าเวลาที่เราจะขาย เราต้องทำการแกะแยกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของปรินเตอร์เก่าแบบนี้ครับสำหรับปรินเตอร์เก่าแบบนี้ที่เพื่อนๆพี่ๆถามมาว่าควรจะขายอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับผมแนะนำว่าถ้าอยากจะขายได้แพงที่สุดเนี่ยแนะนำให้ทำการแกะแยกพลาสติก และแกะแยกเศษเหล็กที่อยู่ข้างในเครื่องออกมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยพวกพลาสติกแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่ง บาทจนถึง สอง บาทแล้วแต่ช่วงเวลา ส่วนเศษเหล็กที่อยู่ข้างในนะครับราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สี่ บาท จนถึงกิโลกรัมละ แปด บาท แล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสำหรับคิวการจัดเก็บของในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมขอให้ลูกค้านะครับช่วยนัดเราล่วงหน้านะครับ สองถึงสาม วันทำการนะฮะเพื่อให้เรานะครับสามารถจัดสรรคิวรถได้ทันนะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ